สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะน้องแหม่ม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่ณัฐด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินของเรานะคะของแหม่มณัฐนะคะคุณผู้ชม วันนี้ยังไม่ได้พาไปชมที่ดินแปลงอื่นๆนะคะ แต่ว่าอยากจะนำเสนอนะคะ แชร์นะคะ แชร์ความภาคภูมิใจของแหม่มกับพี่ณัฐนะคะว่าตอนนี้นะคะเรากำลังเริ่มปลูกต้นไม้เห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ ด้านซ้ายมือของมุมสวนของแหม่มณัฐนะคะ เราก็จะมีต้นมะยม1ต้นนะคะ แล้วเราก็จะปลูก ขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
เยอะมากๆเลยตรงโซนนี้จะมีขี้เหล็กอยู่
ใช่ค่ะ
20 ต้นนะคะคุณผู้ชม น้องเขาก็กำลังงามแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ว่าก็จะมีบางต้นที่โดน แมลงกินนะคะอย่างต้นนี้จะโดนแมลงกินนี่ค่ะ ตัวอย่างของแมลงนะคะ
นี่ข้างหลังน้องแหม่มนี่กินมากเลยนี่ดู
เป็นแบบนี้ ใช่ โอ้โหดำมากพี่ณัฐ
นี่นะครับ
เราตัดออกเลยดีไหม
ก็บ่งบอกแล้วครับสวนของเรานี่ไม่ใช้สารเคมีใดๆ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ข้อดีนะคะ แล้วเราก็จะมีทั้งหมดเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม 20 ต้นด้วยกัน เดี๋ยวพามาชมทั้งหมดเลย
อันนี้น้องแหม่มปลูกเป็นแนวรั้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ พี่ณัฐเป็นคนปลูกนะคะ อันนี้ต้องให้เครดิตพี่ณัฐก่อน นี่ค่ะพี่ณัฐเราเอากรรไกรมาตัดเลยไหม
ไม่ค่ะไม่เดี๋ยวเขาลามไปต้นอื่น
เนี่ยค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆว่านี่คืออุปสรรคเล็กน้อยนะคะ ใช้คำว่าเล็กน้อยนะคะ ของการปลูกขี้เหล็กก็คือจะมีแมลงโดนแมลงกิน เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะสวยมากในต้นนี้สูงมากๆเลยริบลิ่วเลยนะคะ แล้วที่เราสังเกตเนี่ยจะมีหนึ่งต้นนะคะที่น้อง เบบีเล็กสุด ก็คือต้นนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่โตตามเพื่อนนะคะ ไม่ทราบสาเหตุเลย ทั้งหมดนี้มีอยู่ 20 ต้น แล้วเราก็จะปลูกต้นคูณตรงนี้ค่ะ อีกต้นหนึ่ง ต้นคูณนี้ซื้อมาต้นละ 50 บาท ขี้เหล็กต้นละ 20 บาทนะคะ ซื้อที่ตลาด โรงทอจอหอนะคะ ทั้งหมดนี้ซื้อมาจากตลาดโรงทอจอหอ ส่วนต้นนี้นะคะ พี่ณัฐเพิ่งจะปลูกเมื่อวานนี้ เป็นต้นดอกเหลืองปรีดียาธรนะคะ มี2ต้นนี่ค่ะ
เราซื้อมาต้นสูงขนาดนี้แล้วนะครับน้องแหม่มครับ
อันนี้ 2ต้น ใช่ ต้นละ 250 แต่ว่าเจ้าของร้านลดให้เหลือ 200 บาทนะคะ ต้นละ และด้านล่างนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะมีเป็นกล้วยนะคะ เป็นต้นกล้วย กอไผ่นี่ไม่ใช่ของเราเป็นของเพื่อนบ้านแหม่มก็จะปลูกเป็นมะขามเทศด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยซื้อมา3ต้น 100 บาทตรงนี้แล้วคุณแม่เอากล้วยมาปลูก ส่วนตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น มะขามเทศ แต่มะขามเทศนี้เป็นฝาดนะคะ เป็นแบบเดิมๆเราไม่ได้ปลูกใหม่นะคะ นี่อันนี้สวยมากนะคะ คือต้นเฟื่องฟ้าภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ เพราะว่า พี่นัทแบบคิดว่าเขาเหี่ยวค่ะ เนี่ยเขาเหี่ยวเฉาไปหน่อยนึงเนาะ
ใช่ค่ะ โดนแดดหน่อย
ก็จะเป็นสีแดงสีขาวแล้วก็สีส้มนะคะ มี3สีในต้นเดียวกัน ซื้อมาต้นละ250ลดแล้วเหลือ200บาทนะคะ แล้วเราก็จะมีมะขามเทศตรงนี้ด้วยนี่เป็นมะขามเทศนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยมีมะพร้าวนะคะ2ต้นมะขามเทศหวานมีอีกต้นหนึ่งพาคุณผู้ชมมาชมต้นที่เพิ่งปลูกไปดีกว่านะคะ ก็คือต้นสนนั่นเอง อันนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะต้นสนเนี่ยเราซื้อมาต้นละ25 บาทนะคะ มาปลูกไปละ 2ต้น
นี่เราปลูกไว้ 2ต้นนะครับกับต้นนี้นี่
ใช่ ปลูกไปแล้ว2ต้นนะคะ แต่มีโครงการว่าอยากจะซื้อมาปลูกอีกนะคะ ให้เป็นแนว ตรงกับต้นยูคาลิปตัสที่มีอยู่แล้ว ตรงด้านนี้จะเป็นห้วยลำเชียงไกรนะคะ เป็นห้วยธรรมชาติ ที่ดินของแบบนั้นเนี่ยเนื้อที่ไม่ถึง1ไร่นะคะ ติดห้วยลำเชียงไกรนะคะ ติดห้วยลำเชียงไกร แล้วสวนด้านนี้ก็มีต้นที่พี่นายเพิ่งปลูกเมื่อวานลูกค้าให้มา ลูกค้าเจ้าของบ้านร้านหญ้านะคะ ที่เราขายอยู่นะคะนี่ค่ะ ให้ต้นกาหลงมานะคะ แต่ก็จะเหี่ยวเหี่ยวหน่อยเพิ่งจะปลูกเมื่อเช้านี้ มีต้นแครสีชมพูต้นนี้1ต้นนะคะ แล้วก็มีต้น แครสีขาวอีกต้นหนึ่งตรงนี้ และแบบมีความรู้สึกว่าVIP มากๆเลยมีร่มให้ด้วยนะพี่นัทระวังเหยียบต้นไม้ มีร่มให้ด้วยก็คือต้นพวงครามนะคะ ซื้อมาต้นละ50 บาท แล้วพี่นัทเขามาทำแบบว่าบังแดดให้น้องนะคะ ดูน้องแบบ perfect มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกัน เพราะว่าจุดนี้เนี่ย เป็นมุมปราบเซียน
มุมมะนาวเก่า
มะนาวเดิม แล้วก่อนมะนาวก็เป็นอะไรต้นอีกก่อนหน้านี้ที่
มีด้วยฮะ
ไม่รอดอ่ะมันจำไม่ได้แล้ว
ฝรั่งป่ะคะไม่แน่ใจ
เหมือนจะเป็นต้นอะไรก่อนมะนาวแล้วเขาก็ไม่รอด แล้วเราเอามะนาวมาปลูกมะนาวก็ไม่รอด รอบนี้เราก็เอาพวงคามมาปลูกบ้างนะคะ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นต้นยูคาลิปตัสโอ้โหลำต้นใหญ่มาก เดี๋ยวขอไปสัมผัสก่อนนะคะว่าโอบได้หรือเปล่า อันนี้น่าจะรกหน่อย ประมาณนี้ใหญ่มาก ไม่สามารถที่จะไปโอบได้ เพราะว่าดูจาก ลำต้นเขานี่ใหญ่มากจริงๆนะคะ เป็นต้นที่คุณน้าปลูกไว้ เกิน10 ปีนะคะ แล้วเขาก็เติบโตแบบสูงมาก แล้วก็ลำต้นใหญ่มากๆเลย ตรงนี้ก็จะมีกล้วยนะคะ มีต้นโมกนะคะ มีกะเพราอันนี้คุณแม่ปลูกเอาไว้ อ้อยคุณแม่ปลูกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวพามาชมโซนของ มะม่วงกัน มะม่วงเนี้ยเราปลูกเมื่อปี 66 แต่เขาก็ไม่เป็นลูกนะคะเนี่ยปลูกปี 66 พี่ณัฐกับคุณยายมาปลูกด้วยกัน ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำนะคะคุณผู้ชมเป็นท่าน้ำที่ถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องปั๊มน้ำเราก็แม่จะมา หาบน้ำจากตรงนี้มาลดน้ำให้ถ้าช่วงที่แหม่มกับพี่ณัฐไปราชบุรีนะคะหรือว่าไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็จะมีต้นมะม่วงต้นนี้ อันนี้จริงๆตอนที่ออกดอกเนี่ยแบบสวยมากเลยแต่พอออกดอกเสร็จแล้วมีแค่นี้เอง ไม่ balance กันเลยนะคะคุณผู้ชมต้นนี้ก็ปลูก66ปี66แต่ยัง ไม่สวยงาม แต่ที่เห็นสวยงามชัดๆเลยจะเป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศนี้คุณแม่เขามาปลูก
ออกลูกแล้วนะคะน้องแหม่มพันธุ์อะไรคะเนี่ยนะครับ
ใช่นี่ ไม่แน่ใจค่ะเป็นมะเขือเทศที่คุณแม่เขามาปลูกคือคุณแม่ของแบบเนี่ยเขาจะใช้พื้นที่คุ้มมากๆเลยนะคะคือแบบว่าตรงไหนว่างเนี่ยแม่เอาพืชล้มลุกมาปลูกเลยนะคะ
มะเขือเทศ ใช่ค่ะนี่แล้วก็เป็นพื้นที่ของเรานะครับใหญ่มากๆเลย
โอ้นี่ไง ค่ะ นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศเนี่ยอู้สวยจังเลยสีสดมากพี่ณัฐ อันนี้สีสดมากมีพริกด้วยนะพริกกำลังออกเม็ดละ
ใช่ครับ
กำลังมีดอกแล้วก็เป็นเม็ดแล้วสวยๆเอาไว้ตำพริ
พริกเขียว แต่พริกเนี่ยรู้ไหมคะน้องแหม่มพริกที่ปลูกตามสวนเนี่ย
กดิบ ค่ะ
มันจะเป็น ดึงดูด
ดึงดูดแหละคะ
มดแดงสวนค่ะต้องลอง
หรอ ใช่หรอพี่ณัฐ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำหวานของพริกเนี่ยจะดึงดูดมากเลย
มีกล้วย พริกอะนะ
ใช่ค่ะ
พริกเอ้ยพี่ณัฐเหยียบมาของแม่แล้ว
วาย
อยู่ในคลิปเลยนะคะคุณแม่ฟังไว้เลยนะถ้าแม่ดูคลิปนี่คือพี่ณัฐ
<laughs> ยายค่ะยังไม่เหยียบ
จะเหยียบ มะเขือเทศแม่แล้วนะคะแล้วนี่ก็จะเป็นพริกแล้วก็จะมีต้นปีบอันนี้เป็นต้นปีบ
ใช่ค่ะ
ซื้อมา20 บาทนะคะแล้วก็ต้นนี้ที่แห้งแล้งเนี่ยจะเป็นต้นชมพู่ทับทิมจันทร์
พันธุ์อะไรคะน้องแหม่ม
ทับทิมจันทร์ไงคะพี่ณัฐสีแดงๆแต่ไม่รู้ว่าจะ
ทิมจันทร์นะครับ
งามหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้โดนแมลงกินเยอะ ที่งามเนี่ยแน่นอน
คุณไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ที่งามนี่จะเป็นมะเขือเทศแน่ๆนะคะแล้วก็ต้นนี้จะมีเป็นต้นแคนาอันนี้แคนาก็20 บาทเช่นเดียวกันมะม่วงรุ่นปี66ไม่ค่อยสวยงามเลยนะคะ
แต่ต้นสูงแล้วนะคะน้องแหม่ม
ต้นสูงแต่ไม่ออกลูกแต่ไม่แน่เขาอาจจะเสริมความแข็งแกร่งก็ได้นะคะแล้วมาออกลูกปีอื่นๆแต่ว่าที่เป็นหน้าเป็นตาหน่อยจะเป็นต้นนี้นะคะพวกเดียวกันเลยเนี่ยปี66เนี่ยพวกเดียวกันต้นนี้ออกลูกแล้วนี่พี่ณัฐต้องมาพาคุณผู้ชมดูฝั่งนี้นะคะฝั่งนู้นลูกนิดเดียวแต่ฝั่งนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณ เยอะอยู่นะ2 4 5 6 7ประมาณเกือบ10ลูกนะคะสำหรับต้นนี้
โอ้โหนี่นะครับเยอะเลย โอ้นี่ตรงนี้ก็มีอีกน้องแหม่มนี่ข้างนี้
ใช่ แต่เราก็ต้องลุ้นนะคะพี่ณัฐว่า
ใช่
ระหว่างนี้เขาจะร่วงมาหรือเปล่า
ระหว่างนี้ก็มีนี่นะคะน้องแหม่มนี่เห็นไหมตรงยอด
ใช่ศัตรูพืช
ตัวอะไรคะ
ศัตรูพืชไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าชอบมาเป็นคู่เนี่ยแบบเนี้ย ชอบมาเป็นคู่นี่ค่ะ ต้นมะม่วงของเรา ถ้าแหม่มจับไปแล้วเขาร่วงเนี่ยโหแหม่มเสียดายแน่เลย
อืม ใหญ่มากเลยน้องแหม่ม
อันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นตาลลูกค้าให้ลูกเขามาแล้วเราก็เอามาวางไว้มาปลูกเอาไว้ก็เป็นต้นแล้วเนี่ยเราจะมีต้นตาลอีกต้นหนึ่งนะคะ
งอกแล้วใช่ไหม
ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมะม่วงแบบว่าน่าจะเป็นมะม่วงมันนะพี่ณัฐดูเขียวๆเนาะ
ดู ม่วงจริงๆเนี่ยน้องแหม่มนี่งอนจ้ะ
ใช่ อ๋อเป็นมะม่วงน่าจะเป็นมะม่วงมันมีอยู่สัก 2-3 ลูกนะคะ คือต้นที่เราปลูกไปตั้งแต่ปี 66 ไม่ค่อยมีลูกเยอะเลย เมื่อเทียบกับลำต้นที่โตกว่าเพื่อน อันนี้ก็จะมีอีกต้นอีกลูกหนึ่งแล้วเราก็ติดโซลาร์เซลล์ ตอนนี้คือสวนของเราเนี่ยจะมีโซลาร์เซลล์อยู่ทั้งหมด 3 ดวง แบบแรกซื้อมาจากดูโฮมนะคะ คุณผู้ชมแรกซื้อมาราคา 398 บาทนะคะ ติด 3 ดวงและถือว่ายังทำงานได้ดีอยู่นะคะ กลางคืนนี่สว่างจ้าเลยอะแล้วก็นี่นะคะ อันนี้ภูมิใจที่สุดเลยน้องน่ารักที่สุดนะคะ ก็คือต้นมะม่วงไข่ตึกนะคะคุณผู้ชมมะม่วงของดีเมืองแปดริ้วมะม่วงไข่ตึกนี่ลูกใหญ่มากแบบไม่กล้าจับเท่าไหร่มันกลัวเขาจะ
อืม
ตกลงไปกลัวจะหลุดมาจากพวงเขานะคะ นี่ก็จะเป็นอีกลูกหนึ่งแล้วก็อันนี้แต่อันนี้แบบว่ามีโอกาสจะหลุดนะคะ ถ้าไม่หลุด 1 2 3 4 น่าจะประมาณ 4 ลูก อันนี้สำหรับมะม่วงไข่ตึก แล้วก็มีมะกรูดมะกรูดก็ไม่ค่อยงาม อันนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่ยังรอดอยู่ นะคะ อื่นๆก็จะมีเป็นกล้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาชมมะม่วงเพิ่มเติมกัน ตรงนี้เราจะปลูกมะม่วงนะคะ ประมาณเดี๋ยวนับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 ประมาณแถวเนี้ยมีมะม่วง 7 ต้นนะคะ แถวนี้จะมีมะม่วง 7 ต้น มะม่วงที่ปลูกก็คือมะม่วงแรดนะคะ แต่แบบไม่เห็นนอเขาเลยพี่นัท
ใช่หรือเปล่าคะน้องแหม่ม
เขาเขียนผิดหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เหมือนของคุณแม่เลยเป็นมะม่วงแรดที่มีนอแบบชัดเจนอันนี้มีลูกนึง
อันนี้น้องยังโต พี่ว่าน้องยังโตไม่เยอะค่ะก็เลยยังไม่
เหรอ อ๋อ
มาก
น้องยังไม่โอเคเท่าไหร่ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงแรดเนี่ยแบบจะปลูกมะม่วงแรดค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าได้ทานของคุณแม่แล้วแบบอร่อยมากเลย อันนี้ก็จะมะม่วงแรดเหมือนกันนะคะ แถวนี้เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7โอเค แถวนี้ก็จะมีอยู่ 7 ต้นเหมือนกันเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีมะม่วงอยู่ 7 ต้น 1 2 3 4 5 6 7 7 ต้นนะคะ ยาวไปถึงตรงโน้น ตรงกลางคุณแม่ก็ไม่ยอมให้พื้นที่ว่างเปล่าแต่อย่างใดนะคะ คุณแม่เอามะละกอมาปลูกคั่นเอาไว้ระหว่างมะม่วงของแหม่มกับพี่ณัฐนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะ พี่นัทเราเพิ่งปลูกเมื่อปลายปีที่แล้วเองนะคะ ถือว่าเขาก็โอเคนะคะ เนี่ยเป็นมะม่วงแรดที่เพิ่งมีลูกต้นนี้ภูมิใจมาก บอกว่าน่าจะเป็นแก้วขมิ้นนะคะเนี่ย อันนี้มีหนึ่งลูกใหญ่มากเลย มีความสุขมากเลยสำหรับต้นนี้ แก้วขมิ้นนะคะ น่าจะใช่นะคะ แล้วก็จะมีมะม่วงเบา ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงแรด แล้วก็จะมีมะม่วงเบาตรงนี้ อันนี้เป็นมะม่วงเบาก็มีลูกแล้วเหมือนกัน3ลูกนะคะ แล้วก็พี่นัทดูฝั่งโน้น พี่นัทดูฝั่งโน้น พี่นัทระวังเหยียบมะม่วงค่ะ อันนี้ไม่มีใบ
ใบหายไปไหน
ใช่ ใบไม่มีเลย แต่ว่ามีหนึ่งลูกถือว่าเก่งมากๆเลย สู้ชีวิตสุดๆเลย แล้วบริเวณนี้นะคะ จะเป็นรั้วขี้เหล็กนะคะคุณผู้ชม บริเวณนี้เป็นรั้วขี้เหล็ก เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมตั้งแต่ตรงนู้นก่อน มาชมบริเวณรอบๆนี้ก่อนว่าเราปลูกอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูขี้เหล็กกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นตาลดั้งเดิมนะคะ เป็นต้นคุณลูกเขานะคะ ของคุณแม่เขาไม่อยู่แล้ว แล้วแบบกับพี่นาก็ เอาต้นนี้ค่ะ อะไรนะกาบหอยแครงหรือว่าอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกาบหอยแครง
ถ้าแจ้งชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เอามาปลูกตรงนี้ก็น้องก็รู้สึกมีความสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อวานได้ข่าวมาจากบ้านลูกค้าร้านย่านะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลย ภูของคุณยายไม่สวยงามแล้ว ไม่เหมาะกับการปลูกภูนะคะ แล้วก็จะมีทองอุไรนี่สวยมากนี่ค่ะ โอ้ทองอุไรสวยมากเลยพี่นัทดูเป็นพุ่มสิคะเนี่ย
ดอกออกแล้วค่ะน้องแหม่ม
เป็นพุ่ม ใช่ตอนแรกี่เนี่ยตรงเนี้ย
น กำลังจะไม่รอดเลยตอนแรกเนี่ย
ใช่ ตอนแรกแห้งมาก
ทั้งหมดเลยนะแห้งมาก
ใช่ มีอยู่5ต้นนะคะ ซื้อมาต้นละ20 บาทเหมือนจะไม่ไหวนะคะ แต่ว่าเราก็ชุบชีวิตเขาขึ้นมาได้ ส่วนต้นนี้ก็ดูแบบจะไปต่อหรือจะพอสำนี้นะคะ ก็คือมะกอกนะคะ ต้นมะกอกแล้วก็จะมีมะละกอคุณแม่ ส่วนต้นนี้คุณยายได้ทานแล้วนะคะ เป็นต้นมะเฟือง แต่พี่นะทำไมใบเขาเหี่ยว
นั่นเลยค่ะ
งงมาก เขาไม่ได้รดน้ำหรือเปล่า ทำไมใบเขาเหี่ยวเนี่ย
ลบไปแล้ว
ดูสิคะ น้องมีปัญหาอยู่นะเนี่ย แล้วก็จะมีขนุน ขนุนก็ใบแบบแดงๆนะตรงนี้ แล้วก็ขนุนอันนี้เราปลูกต้นแรกเลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นมะม่วงนะคะคุณผู้ชม มีมะม่วง อันนี้มะม่วงรุ่นปี66 ปี66เนี่ยจะปลูกฝั่งนี้3ต้น แต่เป็นลูกต้นเดียวนะคะ ต้นนี้เขามีลูกแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร แล้วก็มีมดแดงด้วยพี่นันเราเด็ดไอ้นี่ออกไปเลยดีไหม
ไม่เป็นไรคันลังครับ
ให้เขาอยู่ก่อนใช่ไหมคะ
ให้เขาเฝ้าไว้
นี่นะคะก็จะเป็นมะม่วงแล้วก็ มะกรูดของแบบเนี้ยหายไปแล้ว1ต้นจริงๆปลูกไว้ตรงนี้ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นขี้เหล็ก แล้วก็มีต้นมัน5นาทีของคุณแม่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นต้นว่านี่เกิดเองตามธรรมชาติ ส่วนต้นที่เราได้ทานแล้ว อันนี้เลยคือต้นแคร2ต้นนี้ ซื้อมาต้นละ 20 บาท แต่ว่าได้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะ ได้ทานแล้วแกงไปหลายหม้อแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม ขี้เหล็กอันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กเดิม น้อยหนานี่เพื่อนบ้านน่าจะปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็พี่นัทมาปลูกต้นกาหลงก็ดู แห้งๆ ไม่แน่ใจว่าเขาจะไหวหรือเปล่า แล้วก็จะมีเป็นแนวรั้วขี้เหล็ก ตรงนี้ก็จะเป็นต้นฟอกอากาศ แล้วก็มีต้นกระท้อน ต้นกระท้อนที่ซื้อมา 150 บาทนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นน้อยหนาเดิมๆนะคะ มียูคาลิปตัสเพื่อนบ้านเขาปลูกเอาไว้อะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่ง 1 2 3 ฝรั่งตอนแรกมี 4 ต้น ไม่รอด 1 ต้น แล้วเราก็เอามาชดเชยต้นใหม่นี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีขนุน นะคะ ขี้เหล็กนี่โอ้โห อะไรก็สู้ขี้เหล็กไม่ได้งามมากเลย
โตขึ้นเยอะเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่สูงมากๆเลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูขี้เหล็กตรงนู้นดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยว ค่อยชมเป็น จุดอื่นๆในโอกาสต่อไป เดี๋ยวพาไปชมรั้วขี้เหล็กของเราก่อน รั้วขี้เหล็กของแหม่มเนี่ยจะมีอยู่100 กว่าต้นนะคะคุณผู้ชม ส่วนตรงกลางๆนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นที่ดินที่นาเดิม เป็นที่นาเดิมแล้วก็ถมแล้ว พอถมแล้วเนี่ยเราก็จะ วางแผนเอาไว้ว่าจะเอาไว้ปลูกบ้านสวนนะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่มีบ้านนะคะ ก็อนาคตค่อยว่ากัน ตอนนี้เราก็พัฒนานะคะ ปลูกต้นไม้ไปก่อนนะคะ ค่อยๆค่อยๆพัฒนาเนี่ยค่ะ แค่เห็นขี้เหล็กงามเนี่ยก็มีความสุขมากๆแล้วเนี่ย อันนี้ขี้เหล็กแบบงามมากๆเลย เนี่ยค่ะ ตอนแรกโซนนี้ปลูกไปแล้วก็ไม่รอดหลายต้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แหม่มกับพี่ก็ไปซื้อมาเพิ่มนะคะ แล้วก็เอามาซ่อมแซมใหม่ ต้นนี้ก็ไปซื้อมาต้นละประมาณ 20 บาท อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งตรงนี้ซื้อที่ตลาดกรีนโซนโคกสูง ซื้อตลาดกรีนโซนโคกสูงส่วนต้นนี้นะคะ ซื้อมาทั้งหมดเนี้ย38 ต้น แต่ว่าไม่รอดหนึ่งก็เหลือ 37 ทั้งหมดนี้ก็คือซื้อมาจากชัยภูมินะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเป็นรั้ว แบบนี้จริงๆ ตรงนี้เก็บแกงได้แล้วนะคะ เก็บแกงได้แล้ว
ต้นสูงใหญ่มากเลยนะครับขี้เหล็กพันธุ์นี้เป็นพันธุ์สีแดงนะครับ
ใช่ค่ะจะขมหน่อยนึงเวลาที่เราจะแกงก็จะต้องแบบเคี่ยวหลายน้ำหน่อยนะคะ ประมาณสัก3น้ำได้ค่ะ อันนี้ก็จะมาถึงทางออกของแปลงที่ดินแหม่มนัดแล้วนะคะคุณผู้ชมด้านนู้นเราก็จะมองเห็นเป็นต้นยูคาลิปตัสที่ต้นใหญ่ๆหากคุณผู้ชมนะคะอยากจะได้ที่ดิน สวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กแปลงใหญ่นะคะทำเลปลูกบ้านสวนยามเกษียณหรือว่าจะเป็นทำเลแบบทำโคกหนองนาหรือทำเลอื่นๆในโคราชบ้านเองนะคะ หรือจังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่นชัยภูมิ สามารถติดต่อสอบถามแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638412188 add ไลน์ ID นะคะ 0638412188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ